สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านเลยนะวันนี้นะอยู่ในเว็บที่ชื่อว่า iogame.space เนี่ย เป็นเว็บเกม .io ล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่น พวกนี้กันนะฮะก็คือ .io นั่นแหละนะครับ user จะมี .io อะไรกันบ้างนะครับผม .io มีหลายแบบมากนะมี ho.io นี่เคยเล่นในมือถือเนี่ยเป็นเกม กินบ้านกินมาเป็นอุกกาบาตอะไรเงี้ยเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะ เป็นเกม .io เนี่ยผมเนี่ย โอเค เกมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ The Kevin Game มียามองด้วยนะ โคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งอะไรล่ะแหมก็เป็นเกมธรรมดาแล้วแหละโอเคตั้งชื่อของเราก่อนก็คือชื่อ ตู้ตู่เจ้าเก่า skin มีเยอะมากครับนะมีหลายสีเลยนะครับเอาสีนี้แล้วกันสีม่วง โอเค วัดเปลี่ยนเป็นสีม่วงกันนะ แต่ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยมันคืออะไรไม่รู้ลองเล่นไปดู หาเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ โอเคมาแล้วเล่นอะไรยังไงอ๋อลากเมาส์ไป W A S D ได้โอเคโอเคโอเค โอเคอ่ะ W A W A S D ได้โอ้ขยายใหญ่ขึ้นแล้ว นี่กินไป กินไปเลยครับกินรถได้ไหมกินรถจะไม่ได้โอเคเสาไฟ โอเคเริ่มตัวใหญ่แล้ว เริ่มตัวใหญ่แล้วตู้ เรา เริ่มตัวใหญ่แล้วโอเคกินเสาไฟไป นะครับ กินรถนี้กินรถเข้าไปกินรถแดกรถเข้าไป นั่นแหละแดกรถ แดกรถเข้าไป แดกรถเข้าไป เกมนี้จะไม่มีอะไรเลยนะก็แค่กินไปเรื่อยๆนะครับเหมือน .io ทั่วไปนั่นแหละ แต่มันเป็นแค่มันเป็นอุกกาบาตไม่ใช่อุกกาบาตเนี่ยเป็นหลุมอะเป็นหลุมใหญ่ๆเนี่ยฮะ นี่กินรถเข้าไป แต่เรายังไม่เจอใครเลยนะคนอื่นไม่อยู่ตรงนู้นอยู่เลยเราต้องมาฟาร์มไปแถวนี้ก่อน กินตึกได้ยังไม่ได้นะหลุมเรายังเริ่มได้นะแต่แบบว่าหลุมเรายังเล็กอยู่ เรายังแบบว่า กินได้นะฮะเฮ้ยหลุมใหญ่มากินตึกก่อนกินตึกก่อน โอ้โห มีหลุมที่ใหญ่กว่า นะครับจะมากินหลุมเรามันจะกินเรา แหม นี่เฮ้ยเชี่ยที่หนึ่งด้วยตัวนั้นอะ ตายแน่เลยตู้เรา ไม่ได้ตู้ มันหลบไป เฮ้ยมันโอ้โห เกือบตายเลยฮะ ตู้เราเกือบตายเลยล้มอีก โอเค กินสองตึกนี้ก็ได้วะ โอเค นี่ กินไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคใหญ่ขึ้นแล้ว เรากินตึกจะใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วต้องรอให้แบบว่าขนาดใหญ่ ใหญ่โคตรๆอ่ะ โอ้โห อ้าวจบแล้ว What the fuck เกมไม่แค่นี้หรอวะเนี่ยมารออีกเกมหนึ่งเลยนะฮะก็คือ BOSI.io นะครับผม โอเคเกมอะไรวะ โฆษณาเลยปิดไป ทีมสร้าง Unity ด้วยนะ โปรแกรมสร้างเกมนะฮะ โอเค เดี๋ยวทำไมเกมยังไม่มาโอเคมาแล้ว สร้าง character เฮ้ยเป็นตัวละครมีนินจา นินจานินจา สไปแจ็ค Minecraft Minecraft มี Minecraft ด้วย มีมาร์ชเมลโล่มีซอมบี้มีตำรวจ มีผู้หญิงมีพนักงานฮะ farmer แล้วก็มีหมอด้วย แหมใครๆก็ต้องเล่น Minecraft ครับชื่อ player ตุ๊ตุเหมือนเดิม กูชอบชื่อตุ๊ตุอะทำไมวะ มีปัญหาหรือเปล่า select play ไปเลย หาเซิร์ฟฮะตอนนี้ รอไป ตอนนี้เข้าไปที่เซิร์ฟแล้วเนี่ยครับผมเนี่ยก็บอกได้เลยว่า โอเคเลยนะครับเซิร์ฟ what อะไรวะเฮ้ยอยู่ดีเราก็ลงไป เฮ้ย ไม่ได้กางร่มอะไรเลยนะ ตายไปนะ ไม่ตายด้วยโอ้โห ทำอะไรยังไงวะอันดับแรก เกมนี้มีอยู่3คน ทั้งเซิร์ฟมีอยู่3คน ทำอะไรยังไงกด E มี item craft ได้มีปืน9 มม. มี กระสุนนะฮะ มี ดีฮิวมีปืน shotgun SMG craft ปืนได้ไม่มี item อะไรเลยก็ต้องไปหา item ก่อน ต้องหาตามบ้านใช่ไหมเอ้ยเจอปืนแล้วกด F เพื่อเก็บ เจอ RPG โอเค เก็บไม้ นี่มีไม้ฟาดได้ อันนี้กระสุน shotgun เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอฮะ เกมนี้คือแบบว่าเป็นเกมที่ไม่มีอะไรเลยทุกคน นะฮะช่วงฝนตกอย่างเงี้ยนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค เนี่ยไม่มีอะไรเลยเว้ยเกมเนี่ยมองรู้สึกเป็นกราฟิกแบบว่าเป็นเกมธรรมดาแต่แบบ อ๋อวงมันแคบไอ้สัส รู้แล้วรู้แล้ว PUBG เลยเนี่ย อ๋อ Battle Royale in the Minecraft นั่นเอง นี่อะไรอะ Rocket ไปอะ คืออะไร Rocket ไปอะ อ๋อกระสุน Rocket Launcher RPG เล็งได้ไหมเล็งได้แต่แบบ <laughs> การเล็งสุดยอดอะ ท่อนไม้เอาไว้ฟาดได้ โอเค วูด ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้ใช้ แล้วไงต่อใช้ไม่ให้หมดดิเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นใครพลาดไปวะ นี่ไงเจอแล้วโอ้ เราจะยิงเลยอะนะครับ มันฆ่ากูแล้วนะครับโอเคงั้นไปเล่นเกมอื่นแล้วกันเนาะมาเกมยึดเมือง .io นะครับ ยึดพื้นที่เอ้ยเหี้ยเกมยึดพื้นที่ .io นะครับผมไม่ต้องตั้งชื่อเล่นแม่งไปเลยฮะ เสียเวลา นี่ฮะเวลาเล่นนะฮะก็จะแบบอย่างเงี้ยคุมพื้นที่ฮะ WASD ไม่ได้ใช้เมาส์เพื่อการ เล่นนะบังคับตัวไอตัวกลมๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยตัวกลมๆเนี่ย บังคับมันนะครับผม โอเค อ่ะ เอา วัด ครับทำไมครับเล่นใหม่ โอเค เนี่ยเมื่อกี้อยู่ดีๆเว้ยตายเฉยเลย ทั้งที่แบบยังไม่มีใครมายึดพื้นที่เราเลย รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะมีคนเล่นอยู่นะครับแบบว่าคนที่แบบไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็มาเล่นเกมยึดพื้นที่ .io เป็นสร้างประเทศหนึ่งเลยทุกคนดู นี่แล้วก็ขยายอาณาเขตของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแค่มันจะใหญ่เลย แต่เราจะพยายามอย่าให้มันใหญ่มากเราค่อยๆขยายเรื่อยๆอย่าเลยอย่าเพิ่งแบบขยายทีเดียวเดี๋ยวคนมาแย่งไม่ใช่ที่คนมาตัดไอ้นี่ มาตัดไอ้ เส้นๆที่เราแบบวางไว้ว่าจะยึดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะวางไป เรียบร้อยนะครับให้มันจะใหญ่เลย เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับนะ ฮะต้องแบบคุมพื้นที่ตรงนี้ก่อน ชี้ ปุ้งโอเคเริ่มใหญ่แล้วเราเริ่มมีอาณาเขตแล้วนะครับ ฉะนั้นเราต้องขยายเราต้องไปหาอาณาเขตอื่นนะครับผม อาณาเขตอื่นไม่ค่อยได้เจอนะเราอยู่โอ้โหเราอยู่แบบขอบแมปเลยอะ น่าจะสบายเราเนี่ยครับผม นี่ อันดับที่7แล้ว top one น่าจะได้ไม่ยากถ้าเราแบบว่า เมื่อกี้กำลังพูดว่าอะไรนะ ได้ top one กูกำลังมึงพูดว่าได้ top one นะครับผม กำลังพูดว่ากูจะได้ top one นะครับซึ่งกูไม่ได้ top one นั่นเอง โอ้โหให้ตั้งชื่อนะฮะ ชื่อตู้ตู่เหมือนเดิมเลยแหละนะตู้ตู่นะครับ เลือกตัวละครได้ มีแพนด้าดีกว่า สามารถ customize น่าจะ customize รถหรือเปล่า customize character หรอวะโอ้ยเหี้ย โอ้ นึกว่าอะไร แต่ไม่สามารถ customize รถได้ ไม่สามารถมีหมวกได้โอ้ยเหี้ยเอ้ย นี่อะไรอ่ะอ๋อเป็นโหมดไม่เล่นโหมดธรรมดาได้แหละ เล่นอะไรยังไง WASD การบังคับนะครับโอเค เลข9อันนี้อะไรยังไงเล่นยังไง ยิงยังไงวะ เอา spacebar เอ้ยมันยิงรัวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหยิงรัว เอ้ยคืออะไรอะเลือดลด เราต้องห้ามหยุดเหรอ โอ้โห อ๋อเป็นโหมดซูมแล้วอยู่นิ่งๆเลือดจะลดเหรอไม่ใช่ เราโดนโจมตีมากกว่านี่ไงว่าแล้วนิ่งไง เกมที่ต้องใช้ฝีมือพอสมควรเลย อ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่อีกตาหนึ่ง ต้องไปสุ่มของก่อน Mario Kart เลยเฮียโอ้ยเชี่ยมันได้ปืนอ่ะมันได้ปืนอ่ะไอ้เฮียมันได้ปืนอ่ะ นี่ได้นี่เลยฮะ นิวเคลียร์เอ้าจบแล้ว โอ้โห ไอ้นี่แม่งเก่งเนาะ23 win เลยมึงเอาเวลาไหนไปเล่นวะ โอ้เล่นเกมปืนแล้วกัน อ่ะมากันต่อนะฮะอันนี้เกมสุดท้ายของคลิปนี้แหละ Minecraft.io ฟังไม่ผิดหรอครับ Minecraft.io ฮะชื่อ สตีฟ เล่นแม่ง เล่นอะไรยังไงฮะ How to play ได้ ไปติ End Portal ไป the end What the แมว เล่นอะไรยังไงครับ เนี่ยประตู portal เราเข้าไปในประตู portal ได้ What เข้าไปอ๋อเหมือนเราเหมือนว่าสมมุติว่าเหมือนเราเข้าอ๋อเข้ามาใน Nether อะไรเงี้ยนี่เราออกไปจากโลกปกติ โอเค อันนี้ทางตกทางลงทางลง โอ้โห Overworld Portal อยู่นิ่งๆไหม อันนี้เหมือนเขาไปเซิร์ฟให้อะผม เหมือนน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อะ น่าจะใช่ เล่นอะไรยังไงเนี่ย เหมือนไอ้ตรงไอ้คนนี้มันจะไล่ตีเราเลยดูคนเนี้ยมันจะไล่ตีเราเลยอะ เฮ้ยเราเดินบนน้ำได้เหรอวะเนี่ยเอ้ย What จีดีกูก็ถูกฆ่าโดยอีนี่ What the fuck เกมอะไรวะเนี่ย Duckland แต่ก่อนไปเล่น Duckland เนี่ย ไม่เล่น Duckland แล้วจบคลิปนี้ว่ะ แต่ Duckland เดี๋ยวค่อยเล่นคลิปหน้าแล้วกันเนาะเป็นเกมเป็ด .io เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ